สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆ จารัตน์ครับ คลิปนี้พา ทุกท่าน พา FC ทุกคนนะครับ มาชมพนักงานล้างรถของผมหน่อย นี่ครับ12 ล้อ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้วิ่งครับไม่ค่อยได้ย้าย วันก่อนให้เราน้อยล้าง ตัวรถเสร็จนะครับก็ขับมาจอด วันนี้ผมจะใช้ พนักงานคนใหม่ ล้างล้อนะครับล้างยางเพราะว่าวันนั้นเราไม่ได้ถูครับ วันนี้ต้องถู ให้มันสะอาดให้มันสวยหน่อย เดี๋ยวพาไปชมครับ โอ้กำลังขมักเขม้นอยู่ นี่ให้เห็นเต็มมือก่อนนะเดี๋ยวให้เห็นเต็มมือก่อน นี่ให้เห็นเต็มมือก่อนใครเอ่ยใครเอ่ย ถูดีๆ ทดสอบงานวันแรกครับ ทดลองงาน บอกว่า ไม่มีงานทำครับมาของานครับก็เลย ให้มาล้างยางรถดูก่อน อันละ ถูดีๆถูดีๆเอาให้ดำนะ เอาให้ดำๆนะ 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 ถูอีกถูอีกตรงนี้ตรงนี้ นั่นแหละนั่นแหละ ดีมากดีมาก ทดลองงานวันแรกต้อง ทำให้ถูกใจผมหน่อย ผมจะดูว่าผ่านไหม ถ้าผ่านเดี๋ยวจะพิจารณา ถ้าไม่ผ่านก็ จะพิจารณา ให้ออกเลย ไม่รับครับ นี่ถ้าล้างยางได้เงาผมก็จะรับไว้ทำงานอยู่ โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วนี่ดูท่าการล้างครับ โอ้สุดยอดเลย นี่นั่นแหละนั่นแหละ กดแรงๆหน่อยกดแรงๆหน่อยใช้แรงหน่อย อยากได้เงินต้องใช้แรงหน่อย เนี่ย ต่อไปถ้ารถมาจอดตรงนี้ถ้าเห็นรถมาจอดปุ๊บ ไปจับสายยางจับแปรงมาล้างล้อไว้เลยนะ รถจอดตอนไหนก็มาล้างตอนนั้น นี่ยังไม่ออกเลยเนี่ยถูให้ออกดูสิ เอาคัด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  คัด เอาไม่ออก เอาให้ออก <laughs> เอาถูดิ เร็ว เร็ว เร็วเร็ว
เดี๋ยวโดน เงาแล้วเนี่ย
เงายัง
เงาแล้ว
มาแล้วทางโน้นรอโน้น เออ นั่นแหละ นี่ มีใครใจถึงเหมือนผมไหม
ทำงานกลับมาก็ต้องมา
ใช้มาล้างรถเลย
ขับรถ มาล้างล้อรถ
นี่
ใช้คุ้มแท้ใช้เมียมี
โอ้ รู้ไหมมันรถในฝันผมเลยนะเนี่ย12 ล้อคันเนี้ย คันแรกเลย รถคันแรกของความฝันครับ12 ล้อ ถึงจะเป็นรถเก่าก็ซื้อต่อเขาก็ช่างครับแต่ว่ารถคันนี้ โอ้คำคูณมาก ถูแต่ยางเพราะนั้นเราถูแล้ว สาดน้ำมาสาดน้ำก่อน มาเดี๋ยวถือน้ำให้เอาเจ้าถู คอยซอยถือน้ำ
อุ้ยจะเปียกจะเปียกเนี่ย มาจะแยกแกล้งไหมเนี่ย
เอา
จะเปียกไหมเนี่ย
ถูตรงไหนที่มันมี ดินอยู่ นี่ ผมถ้าผมล้างรถผมชอบล้างอย่างเงี้ย ผมชอบถูล้อด้วยครับเวลาตรงไหนล้อตรงไหนที่ มันไม่ค่อยสะอาดอ่ะที่มันมีคราบดินคราบอะไรอ่ะผมก็จะถูอย่างนี้แหละ ปิดก่อนปิดน้ำก่อนปึ๊บ นี่น้ำเราปิดได้ครับไม่ต้องกลัว <coughs> นั่นแหละ เดี๋ยว
เดี๋ยวนี้เป็นคนใช้ไหม
ไหน ฉีดดูอีกก่อนดิมันมีตรงไหนฉีดดูอีกก่อน
ทำมา อ่ะ
ถอยก่อน มัน
เป็นเนี่ย
ดำหมดหรือยัง คันนี้ซื้อมาเท่าไหร่นะจำได้ไหม ตอนซื้อมาน่ะ ฮะ จำได้ไหม
จำไม่ได้
จำไม่ได้ เอ้า เอ้ตอนนั้นซื้อมาเท่าไหร่วะ500,000หรือเปล่า
จำไม่ได้พ่อซื้อแต่หัวกับไอ้นั่นมา
ก่อนหัวคัสซี่แหละ
หัวคาซีที่ไปตัดมาน่ะ
นั่นแหละมัน500,000 ไหม
ไปตัดเหล็กมาน่ะ กระเด็นกระเด็นกระเด็น
น่าจะ500,000หรือเปล่า
ไหนสะอาดหรือยังเนี่ยนะ
เอาก็ดูอะมีไหมตรงไหน วันนี้เอาข้างเดียวไปก่อน พรุ่งนี้ค่อยล้างอีกข้างหนึ่ง
ไอ้ให้ออกกำลังกายใช่ไหมเนี่ย ใช้คุ้มมากเลย วันไหนมาก็ให้ขับรถพาไปซื้อกับข้าวไปส่งทีมงาน วันไหน
เพราะว่าสายมันไม่ถึงฝั่งโน้น
เนี่ย เออ
มันต้องกลับรถอ่ะ
เออ อ่ะเอาสิมือมันกระเด็นนี่ วันนี้มาบอกว่าวันนี้กลับมาเร็วก็ให้มาล้างล้อรถ ใช้คุ้มมากเลยค่ะ <laughs> ไหนสะอาดแล้วต่อไปล้อต่อไปไหม
เอานู่นละ
นะ โหหรือยังเนี่ยยางดอกยางเหลือเนี่ย
เดี๋ยวจะเปลี่ยนยางแล้ว
นะ
เตรียมไปเบิกเงินไว้เลย
นู่น
200,000
ไม่น่าทักเลยอุ้ยยางรถอะไรจะถึงตั้ง200,000
โอ้ใส่ เปลี่ยนยางใหม่เนาะ ก็ หมดมันหมดไม่ถึงหรอก200,000อ่ะไอ้ที่เหลือก็จะเก็บไว้ใช้ไง
เก็บไว้ใช้อะไร
หืม
เก็บไว้ใช้อะไร
เอาไว้ใช้นู่นใช้นี่แล้วเนาะ
นี่ทำสูตรเหมือนซื้อน้ำมันแล้ว โอนให้วันละ20,000ไม่รู้ว่าไปจ่ายอะไร หมดไหมเนาะแอบเก็บไว้หรือเปล่า
เก็บไว้ใน กระเป๋าวิเศษ
ตรวจไม่เจอด้วยนะตรวจหาไม่เจอด้วยนะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ย้ายครับเจ้าซูเปอร์เกต เดี๋ยวก็ได้ย้ายแล้ว แต่ย้ายรถเจ้าของกลับบ้าน
ที่ไหนละหอบใช่ไหม
เดี๋ยวย้ายรถเจ้าของกลับบ้าน ผมดีใจมากเลยผมขุดงานนี้เสร็จอะ
อะ
ดีใจมากเลยครับ โอ้ พะวงเด็กกลับงานไม่เสร็จเลยกลัวฝน
สบายใจแล้วนะ
นี่เหลือแต่งานวางท่อแล้ว
วางวันไหนพรุ่งนี้เหรอ
ฮะ
พรุ่งนี้เหรอ ปิดด้วยเดี๋ยวเปียก
นี่ก็ไปไหนไม่รู้ไม่ยอมมาล้างรถเลยเนี่ย ฮะ ไม่รู้ไปทางไหนนี่
อะ
โอ้ ใครเป็นหนี้ผมก็มาจ่ายด้วยนะครับ เอ้ย ผมดีต้องเป็นหนี้เขา ยังไม่ได้จ่ายรถดำเลย เดี๋ยวเงินออกนี่ตัวนี้นี่ เดี๋ยวเงินออกก่อนนะครับ ส่งงานแล้วอาทิตย์หน้าก็น่าจะเงินออกครับ ใครที่คิดว่าผมเป็นหนี้ก็มาทวงเด้อ ส่วนใครที่คิดว่าเป็นหนี้ผมก็มาจ่าย ทางนี้ เอา นี่ยิงเข้าท่อไอเสียก่อน ยิงเข้าไปล้างขมเหลาหน่อย เฮ้ย ล้างเขม่าล้างเขม่า ผมว่าจะเปลี่ยนอันนี้อยู่จะเปลี่ยนท่อ ต้อง ได้เป็นยางๆไปก่อนเนาะ ผู้เอ๋ ว่าจะเปลี่ยนท่ออยู่นี่
ท่อมันเป็นไรท่อมันก็สวยดีเด้
สวยป่ะ จะใส่หม้อก๋วยเตี๋ยว
เย้
ใส่แฝดห้านั่นแหละ เนี่ยเรียงมานี่เลย
ท่อมันก็ดีอยู่มันก็ช้าใช่อยู่
มันจะหอนดีกว่านี้เลยปิ้ว
พอกันเลยพ่อกับลูกลูกก็สั่งบอกว่าให้ใส่ไฟ
ตาตาบอกว่าให้ใส่ไฟ ให้พ่อแต่งไฟ
ไฟเยอะๆอะไฟเยอะๆเหมือนรถเขาอะ แม่ สั่ง
เอายังเห็นไหมมีตรงไหนด่างๆนะ
นี่ตรงนู้นเอาออกสิ เห็นแล้ว นั่นแหละตรงนั้นแหละ
ผมสั่งตัวนั้นมาคู่หนึ่งแล้วครับ เดี๋ยว เขาส่งมาเย็นนี้แหละ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะ ตัวนี้ครับ เป็นของใหม่ญี่ปุ่นเลยนะครับยี่ห้อเจสนะครับยี่ห้อเจส ตรงนี้เลยนี่ เนี่ยไอฝาครอบตัวเนี้ย เป็น เลดนะครับเป็นเลดเป็นโครเมียม สั่งมา จากกรุงเทพจริงๆก็ไม่รู้เรื่องหรอก เจ้าของร้านอ่ะ ส่งมาให้ดูครับบอกเหลือคู่เดียวครับเสีย เนี่ย ไอฝาครอบกระจกนี่ก็ของใหม่ญี่ปุ่นนะครับ ของแท้ของยี่ห้อเจสเหมือนกันเนี่ย ฝาครอบ ตัวนี้ก็ เนี่ยหมดเลยครับเป็นฝาครอบของเจสหมดเลยนะ ของใหม่ญี่ปุ่นก็มาจากร้านเดียวกันครับ เจ้าของร้านนี้แหละตอนนี้เขาก็ส่งมาให้ผมดูมีอยู่ชุดเดียว นี่ผมก็ น่าจะวันสองวันนี้มาถึงนะครับเนี่ย ฝาครอบตัวนี้นะครับ อันนี้มันจะเป็นเลสเลยปิดแปะพอดีเลย ตรงรุ่นเลยครับของใหม่ญี่ปุ่น เดี๋ยวเราชมนะครับเดี๋ยวรีวิวให้ชม ให้ของมาถึงก่อน ดูฝั่งนี้ เนี่ยคือยังไม่ได้ล้างคือไม่ได้ถูล้อนะครับมันก็เลย มีคราบดินเห็นไหม คือตอนเหลาล้างไม่ได้ถู ถ้าผมล้างผมจะเอาแปรงถูขัดขัดอย่างดีเลยครับ เนี่ย นี่วันนี้ก็ว่างๆเลยใช้ครูเอมาล้างหน่อย
เหงื่อแตกเลย เท่ากับออกกำลังกายเลยนะนี่
อันนี้ไม่ยอมล้างเลยเนี่ย เละตุ้มเป๊ะหมดนี่ โอ้ยไปใส่หมอ วัยรุ่นวัยรุ่น ใช่แล้ววะ
ถึงแล้วนะ
สายไปถึงฝั่งนู้นไหม
ไม่ถึง เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับไว้ให้ว่ะ จอดไว้หน้าบ้านเลย กลับมาจากโรงเรียนเดี๋ยวจะล้างให้
นู่นต่อมาจากนู่นก็ได้
ติดไว้อีกข้างนึง
นู่นต่อมาจากนู่น
โอเค วันนี้ต้องไปส่งกับข้าวก่อนเนี้ย
ส่งกับข้าวใคร
ส่งกับข้าวทีมงานไง
ต้องไปส่งล้อให้มันไปเอานั่นมาทำกินเลย
อ๋อ
อยู่ร้านอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวบอกสนบอกชู เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ นี่จะไปรับลูกก่อนครับ ไปรับลูกที่โรงเรียน สวัสดีครับ